ป้านมสดขายนะคะแดงมะนาวโซดาก็มีค่ะ คุณพี่คนหล่อค่ะ รับน้ำมะพร้าวไหมคะสปอนเซอร์ชีเย็นๆก็มีค่ะครบใส่แก้วเย็นๆก็มีนะคะ
ค่ะหวานไหมคะ
หวานไหมพูดพูดนานยังนี่ พูดทุกวันเลยบอก
ค่ะ
มาช่วยแม่ขายของทุกวันเลยบ่ลูก
ค่ะ
อ๋อมาพูดอยู่นี่ทุกวันเลยใช่ไหมกี่ขวบแล้วครับ
แปดเก้าค่ะ
กี่ขวบนะครับ
เก้าค่ะ
เอาหวยงวดนี้ได้ตัวไหน ตาอยากได้หวยมากกว่า บอกตาได้ไหม ได้ตัวไหนลูก
เลขสองค่ะ
เลขสองอะสองอะไรลูกบอกได้ไหม
สองศูนย์เก้า
สองศูนย์เก้า
ตัวเดียวกันกับผู้โยนด้วย
สองศูนย์เก้าเลยใช่บ่ตัวเดียวเลยบ่ เอาเลขสองตัวละสองได้สามตัวจะได้เลขสองตัวตัวไหนลูก
สองเก้าสอง
ผู้ใดเปิดรถไปบ่
สองห้า
อ๋อสองห้าอ๋อสองตัวสองห้าสามตัวสองศูนย์เก้าเนาะน้องชื่ออะไรครับ
เกสค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
เกสค่ะ
เจ
เจสเกรด เกรดหรือเจส
เกสค่ะ
อ๋อเจสอ๋อเกรสเกรส
ที่มาอุดอุดหนุนค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะก่อนนะเชียงใหม่ค่ะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะคะ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ
สาธุ